เรื่อยครับ กำลังเก็บข้อมูลเพื่อส่งให้กับทางการได้ทำข้อมูลได้อย่างถูกต้องที่สุดครับ
นานๆไม่ค่อยขึ้นเงินเดือนถูกต้องไหมครับ
เข้าใจได้ไหมคะ
ผมไม่ได้เป็นพนักงานของบริษัทครับเป็นผู้รับจ้างไม่ใช่ลูกจ้างครับ
คือคืออย่างนี้ครับ ในแต่ละเดือนเนี่ยทางบริษัทของคุณกันที่ไปทำสัญญารับจ้างกับ The iCon เนี่ยก็จะมีการส่งใบแจ้งหนี้ไปในแต่ละเดือน นะครับแล้วก็แล้วก็รับรายได้มาเท่านั้นเอง นะครับอย่างที่ผมเรียนว่าคุณกันไม่ได้เป็นแม่ทีมไม่ได้ได้รับรายได้จากเปอร์เซ็นต์การขาย แต่ว่าได้รับรายได้จากบริษัทตามสัญญาว่าจ้าง
ขึ้นขึ้นตามชิ้นงานด้วยหรือเปล่าฮะหรือว่าจะหรือเป็นการเหมาจ่ายรายเดือน
ไม่ใช่คำว่าเหมาจ่ายแต่เอาเป็นว่ามันมีข้อตกลงในสัญญาที่มีการจ่าย เนี่ยเดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ต้องไปชี้แจงในชั้นพนักงานสอบสวนนะครับ
รายได้แต่ละเดือนแตกต่างกันยังไงอะคะ
อันเนี้ยเป็นเรื่องที่ต้องไปชี้แจง ต้องไปชี้แจงในชั้นพนักงานสอบสวนนะครับตรงนี้ตรงนี้ขอไว้ก่อน
หมายความว่า
แต่แต่ผมผมยืนยันว่ารายได้จากสัญญาเนี่ย คุณกันเนี่ยมีการยื่นภาษีทุกบาททุกสตางค์ที่ได้มานะครับ อันนี้ตรวจสอบได้อยู่แล้วภาครัฐก็สามารถตรวจสอบได้
นี่นี่มันเกี่ยวข้องกับองค์กร
แต่จริงๆแล้วแต่จริงๆแล้วแบรนด์ Amp มันต้องรับเป็นก้อนไหมครับทำไมมันถึงจ่ายเป็นรายเดือนนะครับ
มันเป็นข้อตกลงตามสัญญาที่ได้ระบุไว้ตั้งแต่แรกซึ่งสัญญานี้ทางบริษัทเป็นคนส่งมาให้เพื่อพิจารณานะครับ
อันนี้เป็นครั้งแรก
ไม่งั้น
ใช่ครับ
เลยไหมครับที่พี่การรับแบบนี้
ขอโทษครับนะ
ที่ที่เป็นแบ่งแบ่งจ่ายเป็น
เดือนเดือน
เป็นเดือนเดือน
เขาเป็นคนเสนอมาให้แบบนี้ครับแล้วก็
มันเป็นเคสแรกใช่ไหมครับ
เป็นเคสแรกครับใช่ครับ
อันนี้ไม่นับรวมเรื่องเรื่องเงินที่เขาเซอร์ไพรส์เรื่องรถที่ที่มีภาพในโซเชียลว่าเอามาให้ใช่ไหมคะ
ถามเรื่องรถพูดง่ายๆใช่ไหมฮะเอาง่ายๆเลยคือถามเรื่องรถที่ได้เห็นคงไม่ต้องเกริ่นกันแล้วนะก็คือ รถนั้นเป็นของขวัญครับที่ทางคุณพอลกับ บรรดาบอสได้รวมสตางค์กันให้ผมเป็นของขวัญวันเกิดครับ ครับ
เราสงสัยไหมครับทำไมเราได้อยู่คนเดียวที่เป็นชิ้นใหญ่มาก
อันนี้สาเหตุในการให้ว่าทำไมใหญ่หรือว่ามูลค่าใดๆอันนี้ผมก็ต้องพูดตรงๆว่าผมเป็นคนรับนะครับ ให้ผมคิดในความรู้สึกของผมก็น่าจะเป็นการทำงานในหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มที่ซึ่งผมได้บอกแล้วว่าถ้าผมเชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้องจริงๆผมก็ใส่ทั้งกำลังกายและกำลังใจและหัวใจไปกับงานทุกชิ้นงานไม่ใช่แค่ งานที่ทำให้กับ ทางบริษัทเดียร์กรุ๊ปในฐานะผู้รับจ้าง
อืม
มันเป็นมาตรฐานการทำงานของผมที่ทำมาตั้งแต่แรกจนวันนี้ก็ ก็เกือบยี่สิบปีก็จะเป็นอย่างนี้มาเสมอและผมก็ยังเชื่อในความถูกต้อง เสมอครับ
อืม
คุณกัน
สาเหตุในการที่ทำไมถึงให้อันนี้ผมคงตอบแทนใครไม่ได้ผมขอแค่พูดในมุมของผมแล้วกันนะครับ
คุณกันครับ
พี่การคนก็เลยมองว่าเราเป็นหนึ่งในทีมผู้บริหารหรือเปล่าเขาถึงให้ในรางวัลตำแหน่งของเราตรงนี้เรารู้สึกยังไงครับ
ขอยืนยันนะตรงนี้อีกหนึ่งครั้งนะครับว่า ผู้บริหารไม่ได้มีอำนาจในการออกนโยบายหรือการลงนามใดๆนะครับกับทางบริษัทเดอะกรุ๊ปเป็นเพียงแค่ผู้รับจ้างในหมวดของการผลิตสื่อ เพื่อให้ผู้บริโภคและตัวแทนจำหน่ายได้เอาไปใช้ครับและรวมไปถึงการเป็นพิธีกรที่ทางบริษัทได้จัดงานขึ้นครับโดยที่แจ้งเป็นลายลักษณ์อักษรครับ
แต่ล่าสุดพี่พอก็ลงภาพแล้วก็มีพี่กันแล้วก็บอกว่านี่คือทีมผู้บริหาร The iCon Group ด้วยนะคะ
เป็นเรื่องของการให้เกียรติกันครับ
แล้วกรณีที่บอกว่าผมดูแลเรื่องการตลาดนี่นะฮะ
เป็นการทำงานร่วมกันกับทีม production ของทางบริษัทอยู่แล้วครับไม่ได้มีลูกน้องที่อยู่ภายใต้บังคับบัญชาใดๆเพราะว่ามีสคริปต์มาให้แล้วก็ทำงานร่วมกับทีมกล้อง
คือ
ทีมถ่าย
อย่างตำแหน่งที่ได้
อ่านตามอ่านทำตามสคริปต์ไหมฮะ
ทีมตัดต่อใช่ครับ
แต่จริงๆแล้วไม่ได้ไม่ได้ดูแลเรื่องการตลาด
อย่างตำแหน่งที่ได้รับ
ไม่ครับ
คุณกันครับสื่อที่คุณกันผลิตให้กับทาง เป็นคนโพสต์ออกสื่อเองหรือว่าทางบริษัทเป็นคนดำเนินการ
มีทั้งสองรูปแบบครับซึ่งมีลายลักษณ์อักษรชัดเจนก็คือหลังจากที่ผลิตสื่อแล้วนะครับโดยที่ได้รับสคริปต์มาจากทางบริษัทผลิตแล้วจะมีทั้งสามารถนำไปใช้เองได้และบางครั้งสามารถให้ผมมาลงในช่องทางโซเชียลมีเดียโดยส่วนตัวของผมเองได้ด้วยเช่นกันครับซึ่งในสัญญาได้ระบุเอาไว้อย่างชัดเจนครับ
อย่างตำแหน่งที่ได้รับมีเงินเดือนไหมคะคุณกัน
อะไรนะครับ
ตำแหน่งที่ได้รับอะมีเงินเดือนหรือเปล่า
เมื่อกี้ตอบไปแล้วนะครับว่ามันเงินเนี่ยที่ได้รับเนี่ยมันเป็นค่าจ้างตามสัญญาว่าจ้างไม่เรียกเงินเดือนครับ
พี่กันข่าวหัวไลฟ์ปี สองพันยี่สิบสองอะค่ะที่พี่กันได้มีการไลฟ์สด มันเขียนว่าเป็นยันผู้บริหาร คิดว่าตรงนี้มันทำให้คนเข้าใจว่าเราเป็นทีมผู้บริหารด้วยไหมคะ
ผมเห็นอันนั้นแล้วเห็นกระแสอันนี้แล้วครับ
ค่ะ
พูดง่ายๆมันคือเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วคือเป็นการแสดงโดยอารมณ์โดยความรู้สึกว่าผมก็ทำเต็มที่ครับถ้าพูดง่ายๆว่าเป็นผู้เป็นอะไรนะฮะยันผู้บริหารในที่ผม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 อนุญาตผมจำไม่ได้จริงแต่โดยสิ่งที่จะหมายความคือผมก็เต็มที่กับสิ่งที่ผมได้รับหน้าที่มาได้รับนโยบายแล้วก็ได้รับมอบหมายมาอย่างเต็ม
ยันผู้บริหาร
มันมัน
ที่จริงๆครับ
มันทำให้คนอื่นที่ฟังทำให้เข้าใจได้ว่าเหมือนกับการถูกชักชวนหรือลวงให้เข้ามาสินค้าหรือไม่ครับ
อย่าอย่าอย่าใช้คำว่าลวงเลยครับสื่อที่คุณกันออกไปเนี่ยมันเป็นในแง่ภาพลักษณ์องค์กรมากกว่านะครับแต่มันถามว่ามันมีส่วนในการให้คนเนี่ยเข้ามาลงทุนไหมก็อาจจะมีบ้างแต่มันเป็นจริงหรือเท็จอันนั้นน่ะอีกเรื่องหนึ่งถ้าจริงก็ไม่ผิดกฎหมายถ้าเท็จก็ผิดนะครับซึ่งเนื้อความที่คุณกันได้สื่อออกไปเนี่ยเขากลั่นกรองมาแล้วว่าออกจากสื่อที่ผ่านตาเขาอะผ่านการดูแล ผ่านการกลั่นกรองของคุณกันเนี่ยมันจะเป็นเนื้อความมันจะเป็นความจริงที่ปรากฏก่อนที่จะเผยแพร่นะครับ
แล้ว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 ในมุมมองของนักกฎหมายเท่าที่คุยกับคุณกันทั้งหมดหรือการที่ผ่านทาง digital footprint อะไรต่างๆเนี่ยในฐานะนักกฎหมายในมุมมองว่าคุณกันเนี่ยไปนำเสนอทำให้คนอื่นเชื่อได้ว่า อย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยน่าจะเข้าในความในความรู้สึกของผู้ที่อาจจะถูกกล่าวหาในฐานะผู้สนับสนุนหรือไม่ครับ
ในแง่ของคดีเนี่ยทางเรายังไม่ให้ความเห็นดีกว่าครับ นะครับแต่แต่ในการจะผิดหรือไม่ผิดเนี่ย มันอยู่ที่ว่าหนึ่งข้อความที่เผยแพร่ออกไปเป็นจริงหรือเป็นเท็จนะครับแล้วก็ คุณกันเนี่ยมีเจตนา ที่จะให้มันเกิดเหตุแบบนั้นด้วยหรือเปล่า แต่แต่ในแง่ลงลึกว่าผิดไม่ผิดอยู่ในฐานะผู้สนับสนุนหรืออะไรเนี่ยเป็นในเรื่องของทางคดีดีกว่าครับให้มันเข้ากระบวนการยุติธรรม คือที่คุณกันมาแถลงข่าววันนี้คือต้องการ ประกาศต่อสาธารณะว่าเคสนี้คุณกันพร้อมเข้ากระบวนการ ผมเองเนี่ยในฐานะทนายความเนี่ยเราก็ไม่สบายใจที่สื่อเนี่ยออกไปว่าจะมีการออกหมายจับภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง จะมีการยึดทรัพย์ซึ่งจริงๆเนี่ยกระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันไม่ได้ปุ๊บปั๊บขนาดนั้นเพราะเขาจะต้องเปิดโอกาสให้คุณกันเนี่ยได้พิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองด้วย นะครับในการแถลงข่าวครั้งนี้วัตถุประสงค์อย่างหนึ่งก็คือว่าทางเราเนี่ยต้องการประกาศต่อสาธารณะครับว่าคุณกันไม่หนีครับแล้วก็พร้อมเข้ากระบวนการ ทนาย เราก็จะเป็นคนที่ประสานงานกับหัวหน้าพนักงานสอบสวน นะครับในการพาคุณกันเข้าไปชี้แจง ซึ่งทางผมเองเนี่ยได้มีการประสานกับหนึ่งในคณะทำงานของพนักงานสอบสวนไว้แล้ว เรื่องการถูกออกหมายจับเนี่ยผมคิดว่าคงไม่มีเกิดขึ้นนะครับแล้วก็วันนี้ก็เป็นโอกาสที่คุณกันเนี่ยได้มาชี้แจงกับพี่ นะครับก็เดี๋ยวมีมีคำถามต่อไหมครับ
คุณคุณกันพร้อมจะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ทุกข้อ
จริงๆอย่างนี้ก็ได้ครับ
ข้อกล่าวหาใช่ไหมครับ
ผมผมเชื่อว่าขออนุญาตทุกท่านทั้งคู่แล้วกันนะ ผมเชื่อว่ามันมี หลายคำถาม มากๆแน่นอนอยู่แล้ว แน่ๆอยู่แล้ววันนี้ครับอย่างที่ทนายได้บอกแต่ผมขออนุญาตพูดออกจากปากผมเองแล้วกันผมมาในวันนี้ครับมาแถลงข่าวให้กับผู้พี่ๆได้รับทราบโดยทั่วกัน ครับเพื่อ เป็นการแสดงความบริสุทธิ์ใจของผมเองและ กับความถูกต้องที่ผมเชื่อ กระบวนการยุติธรรมจะว่าอย่างไรก็เป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรมแล้วเราจะยินดี อย่างเต็มที่ให้เร็วที่สุดเพื่อ ให้เกิดความชัดเจนครับ
อยากบอกอะไรถึงผู้เสียหายไหมครับ
จริงๆ หลายข้อมูลหลายข่าวสารมากๆเลยครับ ผมยอมรับตรงๆเลย ไม่รู้ว่าต้องเสพอันไหนบ้างเลือกเสพไม่ถูกแล้ว
ทางทาง
แต่ความเสียหายที่ได้เกิดขึ้นทั้งตัวบุคคลแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นมูลค่าอะไรเท่าไหร่ก็แล้วแต่ ถ้ามีคนเสียหายก็ควรจะผู้เสียหายก็จะ ต้องควรถูกเยียวยาครับ
ทางทางคุณพรทางคุณพรได้ติดต่อมาบ้างไหมครับการได้พูดคุยกับคุณพรบ้างไหมครับหลังจากที่เป็นข่าว
และเราก็จะยืนอยู่บนความถูกต้องเสมอ
ในช่วงนี้ครับ
ตั้งแต่แรกเลยครับที่มีประเด็นนี้เกิดขึ้นนะครับมีการพูดคุยครับว่า ความเสียหายที่มันเกิดขึ้นที่เราได้เห็นตามสื่อต่างๆเนี่ย มันคืออะไรอ่ะ ทำไม ผมไม่เคยได้รับรู้มาก่อนเลย ผมไม่เคยได้เห็น อะไรแบบนี้มาก่อนเลยเพราะว่างานที่ผมเป็นพิธีกรที่เป็นงานของบริษัทนะครับ ก็ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้ และสินค้า ก็ออกสู่ท้องตลาดไปยังผู้บริโภค และตัวแทนจำหน่าย ผมก็เลยถามว่าแล้วจะต้องชี้แจงอย่างไรมีการพูดคุยกันครับ แกบอกว่าเดี๋ยวแกจะออกมาชี้แจงและ แถลงเพื่อให้ ทุกอย่างมันคลี่คลายและแกยืนยันว่าแกทำทุกอย่าง บนความถูกต้องและถูกต้องตามกฎหมายจริงๆและผมก็เลยรอว่าแกจะชี้แจงหรือแถลงโดยช่องทางไหนเมื่อไหร่อย่างไร แต่มันไม่ได้เกิดขึ้นครับ และมันได้ส่งผลกระทบไปแล้วเพราะว่าด้วยความไม่ชัดเจนผมเข้าใจทุกฝ่ายนะเพราะฉะนั้นผม อย่างที่ได้แจ้งไปผมก็เลยต้องรับผิดชอบต่อ ตัวเองสังคม ต้นสังกัดคือ พลอยนะครับแล้วก็ผู้ร่วมงานทุกคนก่อนเลย ผมทำให้สนุกไม่ได้ครับเพราะผมไม่สนุกหรอก
ดังดังนั้นความไว้เนื้อเชื่อ
ครับผมก็เลยถูกต้องครับผมก็เลยจะต้องยุติบทบาทครับในพิธีกรของตัวเองก่อน
ความ
แล้วก็ยุติบทบาท ในสาธารณะทุกๆบทบาท รวมไปถึงการยกเลิกสัญญาของบริษัท The Icon Group เป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้ววันนี้เอามาแจ้งข่าวพี่ๆในทุกๆประเด็นนะตอนนี้ครับ
เรียกว่าความไว้เนื้อเชื่อใจของบอสพอก็คือหมดไปเลยณวันนี้ถูกต้องไหมครับ
นอกนอกจากการ
ผมขออนุญาตพูดในมุมของแค่ผมเองแล้วกันครับว่าผมยืนยันความบริสุทธิ์ใจส่วนเรื่องของบริษัทจะเป็นเรื่องอย่างไรขอให้ทางคุณพอเป็นคนพูดเองแล้วกันนะครับ
คุณกันครับนอกจากงานพิธีกรแล้ว
อ่ะพี่กันครับตอนนี้หลายคนไปโฟกัสที่บ้านกับที่บ้านแล้วก็ที่นาฬิกาว่าได้
คุณกัน
ครับ
มาจาก The iCon มาตรงนี้เราอยากจะชี้แจงยังไงบ้างครับผม
หลายหลายคนจะสงสัยเรื่องว่ารายได้ว่าแบบว่าเออรวย
ครับ
เออเป็นแค่พิธีกรไม่น่าจะมีบ้านกับนาฬิกาที่รวมแล้วร้อยกว่าล้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
จากไหนอะไรเงี้ยค่ะอะไรเงี้ยคน ตั้งข้อสังเกต
รวมไม่เข้าใจแล้วกันผมก็ ทำพิธีกรมาสิบปีแล้วเหมือนกันนะแล้วก็อยู่ในวงการในการทำงานมาก็ รวมแล้วก็เกือบเกือบยี่สิบปีครับ ผมก็ชอบนาฬิกามาแต่ไหนแต่ไรครับแต่ผมเข้าใจนี่มันคือคำพูดเนาะ สุดท้ายเดี๋ยวเราจะต้องเอาทุกอย่างมายืนยันเพราะฉะนั้นตอนนี้ครับในการเก็บข้อมูลเพื่อออกมายืนยันว่า
เรื่องรายได้นะครับคือรายได้ของคุณกันเนี่ย มียืนยันว่ามีการเสียภาษีที่ถูกต้อง แต่รวมทั้งรายได้จากไอคอนด้วยนะครับแต่จำนวนเนี่ยเรื่องรายได้บางทีก็เป็นเรื่องเซนซิทีฟเหมือนกันซึ่งมันจะอยู่ในประเด็นที่เราต้องชี้แจงในชั้นพนักงานสอบสวน ประเด็นเรื่องรายได้เนี่ยผมขอขอพักไว้ก่อนนะครับ
แต่ยืนยันว่ามาจากน้ำพักน้ำแรงเรา
เรื่องของคนตอนนี้มีกระแสข่าวว่าคนใกล้ชิดของคุณกันเนี่ยเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยอะไรด้วยเนี่ยตรงนี้หนักใจด้วยไหมคนใกล้ชิดจริงๆนะ
อย่างภรรยาเราครับหลายคนบอกว่าภรรยาเราเหมือนเป็นแม่
ครับ
พอ
ขายด้วยที่เคยโพสต์ตรงนี้เอามาโยง
อ๋อผมเห็นประเด็นนี้แล้วครับ
ครับผม
โอเคผมทำงานในฐานะส่วนกลางของบริษัทเดคอนกรุ๊ปแล้วกันนะครับตามภาระหน้าที่ก็คือการผลิตสื่อที่ได้จ่าย เหตุเกิดแบบนี้ครับก็คือพอหลังจากที่ได้รับการติดต่อจากคุณพอตั้งแต่ก่อนที่จะร่วมงานกันนะครับได้มีการตรวจเช็คทางเรื่องบริษัทตรวจสอบข้อมูลตรวจสอบสินค้า ทดลองใช้สินค้าและคุณพลอยก็เป็น คนได้ลองใช้กับผมด้วยเช่นกัน ลองผิดลองใช้ ก็ในความรู้สึกก็เป็นสินค้าที่ดีและพอผมได้ ตรวจเช็คทุกอย่างเป็นที่เรียบร้อยจนผมเชื่อมั่นว่ามันดีแล้วครับ สรุปก็คือรับงานเป็นผู้รับจ้างทำงานให้กับบริษัท The Icon Group คุณพลอยก็ถามว่ามันดีไหมอย่างที่ผมบอกถ้าผมเชื่อมั่นว่ามันคือความถูกต้องและมันดีผมก็บอกพลอย สำหรับเราเรารู้สึกว่ามันดี ถ้าคุณอยากทำธุรกิจเป็นของตัวเอง ทำเลย และผมได้เห็นข้อความทั้งหมดแล้วครับ ผมก็ยังพูดอยู่เหมือนเดิมครับว่าผมก็จะยืนอยู่บนความถูกต้องและยุติธรรมผิดว่าตามผิดถูกว่าตามถูกได้เลยครับยินดีครับ
ก่อนที่จะมาแถลงข่าว
คุณกันเคยได้เห็นแผนการตลาดของเขาไหมคะทำไมก่อนหน้านี้ออกมายืนยันว่าไม่ต้องห่วงการันตีให้สำหรับคนที่จะเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ ของบริษัท
ผมได้รับสคริปต์มาจากทางบริษัทครับซึ่งก็ตรวจเช็ค แล้วเป็นสคริปต์มาและไม่ได้มีข้อความอะไรที่ดูโฆษณาเกินจริงก็ทำตามหน้าที่ของบริษัทไปครับ
แต่ แต่ผลจากสคริปต์เนี้ยมันอาจจะทำให้คุณกันมีความผิดฐาน นำเสนอข้อมูลอันเป็นเท็จได้
เอางี้ครับเท็จหรือไม่เท็จอะไปว่ากันในกระบวนการยุติธรรมนะครับส่วนวันนี้เนี่ยผมคิดว่าเรื่องของการแถลงข้อเท็จจริงเนี่ยแถลงข่าววันนี้เนี่ย เราผมคิดว่าเพียงพอพอสมควรแล้วแล้วก็เนื้อหามากกว่านี้เนี่ยเราจะไปชี้แจงในกระบวนการสอบสวน นะครับก็ถ้าเป็นไปได้วันนี้เนี่ยผมจะขออนุญาตยุติ การแถลงข่าว
ขอขออีกคำถามนึงได้ไหมฮะ ก่อนจะมาคุณกันจะมาแถลงข่าววันนี้คุณพอลได้ติดต่อมาไหมว่าตอนนี้คุณพอลเนี่ยเข้าพบตำรวจอยู่ที่ตำรวจสอบสวนกลางแล้วคุณกันจะตามไปด้วยไหม
ผมยอมรับว่าผมเพิ่ง เห็นก่อนที่จะเข้ามาเนี่ยครับ
เกี่ยวกับการประสานงานกับพนักงานสอบสวนเนี่ยผมเองได้มีการประสานกับหนึ่งในทีมคณะทำงานแล้วถ้าทางพนักงานสอบสวนเนี่ยติดต่อมาผมก็จะประสานเรื่องวันนัดเข้าพบเหมือนกัน นะครับ ก็ขอยังไงก็ในส่วนการแถลงข่าววันนี้ทางทางผมขออนุญาตยุติแต่เพียงเท่านี้นะครับ
ค่ะแล้ว ลำดับต่อไปจะต้องไปรายงานตัวหรืออะไรยังไงคะ
หมายหมายถึงว่าเราจะเข้าไปพบเราไม่รอหมายเรียกใช่ไหมคะ
พนักงานสอบสวนประสานมาที่ผมได้อยู่แล้วครับเขามีเบอร์ผมอยู่คือไม่ต้องรอหมายเรียก เราให้ยินดีให้ความร่วมมืออยู่แล้ว
แต่สี่สิบแปดชั่วโมงนี่โดนแน่นอน
แล้วคุณทนายถามคุณทนายนะฮะไม่ได้ถามคุณกันคุณทนายกังวลใจไหมบางทีอัตราโทษหรือการกระทำหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันมีเหตุอันควรให้ศาล
ตอนตอนนี้ไม่ได้กังวลครับ
แล้วถ้าศาลท่านพิจารณาอะไรบางอย่าง
เอาไว้ถึงตอนนั้นก่อนครับแต่ตอนนี้ไม่ได้กังวลจากข้อเท็จจริงที่เราได้รับจากคุณกัน เราไม่ได้กังวลอะไร นะครับ ยังไงขอขอยุติการแถลงข่าวแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบพระคุณครับ
ค่ะก็คือรอตำรวจเรียกเราค่อยไป
ได้เลยขอบคุณนะครับพี่ๆครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะพี่พี่ทนายชื่ออะไรเอ่ย
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวฝากทีมงานขอชื่อพี่ทนายหน่อยนะคะ
ครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
ขอชื่อ